นานแล้วไม่ได้มาออกกำลังไปบันทึกเรคคอร์ดวิดีโอไปด้วยนะ นี่ วันนี้ก็วันที่ 30 แล้วครับ 30 สิงหา ปี 2025 ก็วันนี้เดินเดินดูสวน ดูบรรยากาศ อากาศดีๆ ก็ไปเจอ จะเรียกว่าอะไรอะ ป้าแจ๋วแล้วกันนะ เพราะว่าปีนี้แกอายุเยอะแล้วนะ การมีอายุเยอะนี่ก็ไม่รู้ดีไม่ดีนะฮะ ถ้าอยู่แล้วร่างกายแข็งแรงก็คงต้องดี แต่ถ้าเกิดร่างกายไม่แข็งแรงก็แย่เหมือนกันนะครับ เมื่อวานมีคนถามผมนะว่าผมอะมีแผนมีอายุกี่ปี ผมก็ตอบไปเหมือนเดิมคือ 65 คนน้องบอกว่าทำไมน้อยจัง ผมบอกไม่น้อยหรอก 65 นี่เยอะละ มันอยู่ที่มุมมองด้วยแหละว่า 65 ปีนี้ผมเหลืออีก 8 ปีนะ อยู่ที่ว่า 8 ปีเนี่ยใช้ชีวิตยังไง มีความสุขแค่ไหน ทำตัวเป็นประโยชน์ให้คนอื่นมากหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น 8 ปีไม่น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าทำทุกวันเนี่ย ปีหนึ่ง 300 กว่าวันก็ 2,000 กว่าวันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดู ไปรู้จักป้าแจ๋วครับ ดูแล้วก็ได้คิดได้อะไร ได้กลับมาดูแลตัวเองในทางที่ควรจะเป็นครับ
ไม่ต้องใส่แว่น
ยายแต๋ว ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
80 กว่า
80 กว่า คนที่ไหนเนี่ย อยู่ไสนอ คนอีสานบ่
คนอีสาน
คนอีสานบ่ อยู่ไสจำบ่ได้บ่นี่ ฮะ
เอาจำบ้านเจ้าของ บ้านเกิดอยู่ไส
ฮะ บ้านเจ้าของอยู่ไสอะ
บ้านเกิดอยู่วาริน
ฮะ
อยู่วาริน
วาริน วาริน
ครับ อุบลครับ
อ๋อ อุบลเหรอ อุบลเหรอ
อยู่อุบล
ฮะ มาอยู่กรุงเทพฯ โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
โดนแล้ว โอ้ แข็งแรงเนาะ
ไม่มีใครดูแลที่บ้าน พ่อเสียก็เอามาอยู่นี่ด้วยตลอดตั้งแต่ปี
อ๋อ
มาอยู่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วมาออกกำลังทุกวันหรือเปล่า ออกมาออกทุกวันไหม ออกมาเดิน มาย่าง มาอีหยังนี่ ทุกมื้อบ่
โอ้ย เขาก็ออกมา
ออกมานะ โชคดีนะ มีลูกหลานช่วยดูแลเนาะ <laughs> 87 แล้ว เนี่ย อากาศดีๆ เนาะ มีสวน ปวดบ่ ปวดตัวบ่ กระดอกกระเดี้ยบ่
ปวดอยู่
ปวดอยู่บ่ เออ <laughs> เมื่อกี้คุยกับน้องนะฮะ น้องที่ดูแลป้า ป้าเขาบอกว่า เมื่อก่อนป้าแข็งแรงมาก แล้วอยู่ๆ ก็วันหนึ่งอะไปเรียกอะไม่ลุกจากเตียง ก็เป็นสโตรกครับ แต่นี่ก็กลับมาฟื้นขึ้นเร็วกว่าที่คิดเยอะนะครับ นั้นสุขภาพสำคัญ ยิ่งอายุเริ่มเยอะก็ 50 ขึ้นนี่ก็ต้องรีบดูแล้วฮะ พอค่า 50 นี่ก็เริ่มเข้าสู่โหมดกินยากันแล้วนะฮะ อยู่ที่ว่าจะมียาอะไรบ้าง เบาหวาน ความดัน ไขมัน น้ำตาล เนี่ย สารพัดโรค NCD นะครับ แข็งแรงแข็งแรงกันครับ น้องๆ อายุน้อยๆ ก็ดูแลสุขภาพให้เป็นต้นทุนที่ดี ก็จะประหยัดค่ารักษาตัวเยอะเลยฮะ